สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ The Friendship Podcast Radio เพื่อนเสียงธรรม Podcast ค่ะ
ครับผม
ในวัฒนธรรมพุทธของเราเราท่านๆนะคะ หลายคนคงจะคุ้นเคยกันดีกับการสวดบทอาราธนาเทวดา
ใช่เลยครับ
เสียงที่เปล่งออกมาพร้อมๆกัน สักเคกาเมจารูเป
ครับ เราเปล่งเสียงนั้นออกไป ก็ด้วยความตั้งใจว่าจะเชิญชวนเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ตั้งแต่รุกขเทวดา อากาศเทวดา ไปจนถึงชั้นพรหมโน่นเลย ให้มาร่วมชุมนุมกันในพิธีมงคล
เป็นภาพที่คุ้นตาแล้วก็เป็นเสียงที่คุ้นหูพวกเรามากๆเลยนะคะ แต่เอ่อเคยลองหยุดแล้วตั้งคำถามกับตัวเองจริงๆจังๆไหมคะ
คำถามว่าอะไรครับ
ว่าในวินาทีที่เราสวดเนี่ย ลึกลงไปในใจเราเราทำไปเพราะเชื่อมั่นจริงๆหรือเปล่าว่าท่านจะลงมา
อืม
หรือว่าหรือว่าเรากำลังสวดเพื่อสร้างเกราะกำบังบางอย่างสร้างที่พึ่งและความอบอุ่นในใจของเราเอง
เป็นคำถามที่ท้าทายความรู้สึก แต่ก็น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะมันนำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นอีก
คืออะไรเหรอคะ
เราจะลองทำอะไรที่อาจจะยากสักหน่อยนะครับ คือลองวางความเชื่อสุดหัวใจ แล้วก็ความไม่เชื่อโดยสิ้นเชิงเนี่ย ลงชั่วคราว
พักไว้ก่อน
ใช่ครับ แล้วมาทำตัวเป็นเหมือนนักสืบทางธรรม เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบจากหลักฐานชิ้นเอกเลย ก็คือพระไตรปิฎกโดยตรงครับ
ดีเลยค่ะ เราจะได้มาสำรวจกันว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองท่านตรัสถึงเรื่องนี้ไว้อย่างไรกันแน่
เอาล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มการสืบสวนกันเลย หลักฐานชิ้นแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ เพื่อจะเข้าใจว่าเทวดาในมุมมองของพุทธศาสนาเป็นอย่างไร ท่านมีบทบาทแบบไหนกันแน่ เราควรจะเริ่มจากตรงไหนดีครับ
ดิฉันคิดว่าภาพที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ปรากฏอยู่ในมหาสมัยสูตรค่ะ
มหาสมัยสูตร
ใช่ค่ะ พระสูตรนี้เปรียบไปก็เหมือนกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยนะคะ เพราะเป็นการบันทึกเหตุการณ์การประชุมใหญ่ของเหล่าเทวดาจากทั่วทั้งหมื่นโลกธาตุเลยค่ะ
โห หมื่นโลกธาตุ
ใช่ค่ะ ที่ป่ามหาวันใกล้กรุงกบิลพัสดุ เป็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆ
ฟังดูน่าตื่นตาตื่นใจมากครับ เทวดาจากหมื่นโลกธาตุมารวมตัวกัน แล้วเอ่ออะไรคือสาเหตุของการรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์นี้ครับ มีใครเป็นเจ้าภาพจัดงานหรือว่ามีใครสวดอัญเชิญเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
นี่แหละค่ะ คือประเด็นที่สำคัญที่สุดของเบาะแสชิ้นแรกของเรา ในพระสูตรบันทึกไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า เหตุผลที่เหล่าทวยเทพทั้งหลายมาชุมนุมกันเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เพราะมีใครสวดอัญเชิญเลย
อ้าว
แต่คือเพื่อทัศนาพระผู้มีพระภาคและภิกษุสงฆ์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เพื่อทัศนา หมายถึงเพื่อมาดูมาเห็นอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ท่านมาเพื่อจะได้เห็นพระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันตสาวก
โห นี่มันมันพลิกความเข้าใจเดิมๆไปเลยนะ หมายความว่าการปรากฏตัวของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ต่างหากที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดเทวดา ไม่ใช่เสียงสวดของเรา
ถูกต้องอย่างที่สุดเลยค่ะ ในพระสูตรบรรยายไว้ละเอียดมากว่า เทวดาจากชั้นต่างๆ ตั้งแต่ภูมิเทวดาที่อยู่ตามพื้นดิน ไปจนถึงเทวดาในชั้นพรหมแม้แต่ท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้ดูแลรักษาโลก ก็ต่างมุ่งหน้ามาอย่างที่ประชุมนั้น ด้วยเหตุผลเดียวกันเลย
ก็คือ
คือการได้เห็นหมู่ท่านผู้ชนะมารหรือก็คือพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกนั่นเองค่ะ
อืม
เบาะแสชิ้นนี้จึงบอกเราอย่างชัดเจนว่า เทวดาในพุทธศาสนาไม่ใช่ผู้ดลบันดาลที่เราต้องร้องขอ แต่ท่านเป็นสัตว์โลกผู้ยังเวียนว่ายในสังสารวัฏเช่นเดียวกับมนุษย์เราที่ยังต้องแสวงหาทางพ้นทุกข์เหมือนกัน
พอฟังแบบนี้แล้วภาพของเทวดาเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่ผมอาจจะเคยมองว่าท่านอยู่สูงกว่าเรามากๆ เป็นผู้ที่เราต้องวิงวอนขอพร กลายเป็นว่าท่านก็เหมือนเพื่อนร่วมเดินทางในสังสารวัฏ
ใช่ค่ะ
ที่กำลังแสวงหาแสงสว่าง หาทางออกเหมือนกับเรา ท่านไม่ได้อยู่สูงกว่าในแง่ของเป้าหมาย แต่ท่านอาจจะมีบุญบารมี มีภพภูมิที่ละเอียดประณีตกว่าเราเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ท่านเป็นสัพพรหมจารี หรือผู้มีแนวทางการปฏิบัติธรรมร่วมกันกับเรานั่นเอง
เอาล่ะครับ จากเบาะแสชิ้นแรก เราพอจะเห็นภาพแล้วว่าเทวดาถูกดึงดูดด้วยองค์คุณของพระรัตนตรัย แต่ผมก็ยังสงสัยต่อนะครับว่า แล้วท่านมาเพื่ออะไรกันแน่ แค่มาดูเฉยๆหรือครับ หรือว่ามีวัตถุประสงค์อื่นที่ลึกซึ้งกว่านั้น เราไปดูเบาะแสชิ้นต่อไปกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เบาะแสชิ้นที่สองนี้จะตอบคำถามนั้นได้เป็นอย่างดีเลย เราจะไปสำรวจกันในคัมภีร์ที่ชื่อว่า เทวตาสังยุตค่ะ
เทวตาสังยุต
ค่ะ ซึ่งเป็นหมวดที่รวบรวมบทสนทนา ระหว่างเทวดากับพระพุทธเจ้าไว้โดยเฉพาะเลย มีมากถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พระสูตรเลยทีเดียว
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พระสูตร แสดงว่าเทวดากับพระพุทธเจ้า มีการสนทนากันบ่อยมากนะครับเนี่ย แล้วรูปแบบการสนทนาเป็นยังไงครับ พระพุทธเจ้าเรียกเทวดามาสั่งสอน หรือว่าเทวดามาขอพรครับ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ รูปแบบที่ปรากฏซ้ำๆในทั้ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พระสูตรนี้คือ เทวดาเป็นฝ่ายเข้ามาเฝ้าพระพุทธเจ้าในยามรัตติกาล
อ๋อ เทวดาเป็นฝ่ายเข้ามาเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ทูลถามข้อธรรมะกับพระองค์โดยตรง ท่านไม่ได้มารอรับคำสั่ง หรือมาร้องขอพรใดๆ แต่มาเพื่อไขข้อข้องใจทางธรรมของตนเอง
โอ้โห กลายเป็นว่าท่านมาในฐานะ ไม่สิ ต้องเรียกว่า มาในบทบาทของนักเรียนที่มาหาอาจารย์อย่างนั้นเลยหรือครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วคำถามที่ท่านถามนี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ และคำถามแต่ละคำถามก็ไม่ใช่คำถามธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ อย่างในคัตถวาสูตร มีเทวดาองค์หนึ่งเข้ามาทูลถามว่าฆ่าอะไรหนอจึงอยู่เป็นสุข
เดี๋ยวนะครับ ฆ่าอะไรถึงจะมีความสุข นี่เป็นคำถามที่โห แรงและลึกซึ้งมากเลยนะครับ ไม่ใช่คำถามทั่วไปเลย แสดงว่าเทวดาองค์นั้นต้องครุ่นคิดถึงปรัชญาชีวิตมาพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าอย่างไรทราบไหมคะ
ตอบว่าอย่างไรครับ
พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าฆ่าความโกรธเสียได้จึงอยู่เป็นสุข
ฆ่าความโกรธ
ค่ะ แล้วพระองค์ยังตรัสขยายความต่อไปด้วยนะคะว่า พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญการฆ่าความโกรธ ซึ่งมีรากเป็นพิษ มียอดหวาน คือตอนแรกอาจจะสะใจ แต่ผลของมันเป็นยาพิษเสมอ
สุดยอดมากครับ เป็นการตอบที่พลิกความหมายของคำว่าฆ่าไปเลย จากการทำลายล้างภายนอก กลายเป็นการดับกิเลสภายในใจ มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีอีกค่ะ อย่างในปัจโชตสูตร เทวดาก็ทูลถามว่า อะไรเป็นแสงสว่างในโลก
ครับ
พระองค์ก็ตรัสตอบว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก จะเห็นได้ว่าไม่มีพระสูตรไหนเลยที่กล่าวว่า เทวดาลงมาเพราะมนุษย์เรียก หรือเพราะเสียงสวด แต่ท่านมาด้วยความกระหายในธรรม มาเพื่อแสวงหาปัญญา
ชัดเจนเลยครับ สิ่งที่ดึงดูดเทวดาอย่างแท้จริงคือธรรม ไม่ใช่คำขอ ท่านมาเพื่อแสวงหาความรู้ ไม่ใช่มาเพื่อสนองคำร้องขอ และคำถามของท่านก็ล้วนแต่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ทั้งสิ้น
ถูกต้องค่ะ เช่น ถามถึงทางหลุดพ้น ถามถึงสิ่งที่ควรละ ถามถึงคุณธรรมที่ควรเจริญ ในเทวตาสังยุตนั้นเต็มไปด้วยบทสนทนาเช่นนี้เลยค่ะ
อย่างเช่น
เทวดาถามว่าโลกอันอะไรนำไป พระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าโลกอันจิตย่อมนำไป หรือถามว่าโลกมีอะไรเป็นเครื่องผูกไว้ ก็ตรัสตอบว่าโลกมีความเพลิดเพลินเป็นเครื่องผูกไว้
ทั้งหมดนี้เป็นการตอกย้ำภาพจากเบาะแสชิ้นแรกเลยนะครับว่า เทวดาในพุทธศาสนาคือผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง
พอฟังแบบนี้แล้วดิฉันกลับมาคิดถึงบทสวดมนต์ของเราเลยค่ะ ว่าถ้าการเชิญใช่ไม่ใช่เป้าหมายหลัก แล้วจริงๆเราสวดไปเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าเทวดาได้ไม่ได้สนใจเสียงที่ไพเราะ แต่สนใจคุณภาพของธรรมในใจ แล้วการสวดมนต์ของเรามีความหมายที่แท้จริงว่าอย่างไรคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนี่คือหัวใจสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจกันเลย เป้าหมายหลักของการสวดมนต์ในทางพุทธศาสนา ไม่ใช่การอ้อนวอนครับ
ไม่ใช่การอ้อนวอน
แต่คือการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ และเพื่อทำจิตของผู้สวดให้สงบ ตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน
หมายความว่าบทสวดมนต์เหมือนเป็นเครื่องมือในการปรับจูนคลื่นของจิตใจเราให้ละเอียดประณีตและน้อมไปในทางกุศลอย่างนั้นหรือคะ
ใช่ครับ
บทสวดจึงทำงานกับใจของเราก่อนเสมอ ดิฉันอยากเปรียบเทียบเหมือนกับการออกกำลังกาย
ครับ
เรายกน้ำหนักไม่ใช่เพื่อให้ก้อนน้ำหนักมันแข็งแรงขึ้น แต่เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงขึ้น ฉันใด
อืม
การสวดมนต์ก็ไม่ใช่เพื่อให้บทสวดศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเอง แต่เพื่อให้จิตใจของผู้สวดมีกำลัง มีสติ มีสมาธิ และมีศรัทธาที่ตั้งมั่นฉันนั้นค่ะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ หลายคนก็มีประสบการณ์ตรงว่า พอสวดมนต์บทใหญ่ ๆ จัดพิธีใหญ่โต แล้วรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริง ๆ รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น เรื่องแบบนี้เราจะอธิบายยังไงดีครับ เป็นแค่ความรู้สึกไปเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ความรู้สึกไปเองทั้งหมดหรอกค่ะ แต่เราอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปในเชิงเหตุและผลอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ในพระสูตรต่างๆ มีการกล่าวถึงลักษณะของมนุษย์ที่เทวดายกย่องสรรเสริญไว้นะคะ ซึ่งชี้ชัดว่า เทวดาเคารพผู้มีศีลธรรม มีเมตตา มีศรัทธา มีหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ซึ่งคุณธรรมเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เจริญขึ้นในใจของผู้ปฏิบัติค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ในพระสูตรกล่าวว่า มนุษย์ที่เทวดายกย่องคือผู้ที่รักษาศีลห้า ชอบให้ทาน แผ่เมตตา ไม่ผูกเวรและอุทิศส่วนกุศลให้เทวดา ซึ่งทั้งหมดนี้คือการกระทำที่เกิดจากคุณภาพของจิต
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่พิธีกรรมภายนอก ดังนั้น ถ้าเทวดาจะมาอนุโมทนาหรือคุ้มครอง ท่านก็มาเพราะคุณภาพของจิตที่ดีงามของเรา ไม่ใช่เพราะเสียงที่ไพเราะของบทสวด
ใช่เลยค่ะ อาจกล่าวได้ว่าการสวดมนต์ที่ถูกต้อง คือการสวดเพื่อปลูกฝังคุณธรรมเหล่านั้นลงในใจของเราเอง
อืม
เมื่อใจของเรามีคุณภาพ มีศีล มีสมาธิ มีเมตตา ก็เปรียบเสมือนการเปิดสถานีรับสัญญาณที่ดี เป็นคลื่นความถี่สูง เทวดาที่ท่านมีคุณธรรมสอดคล้องกัน มีคลื่นตรงกัน ก็ย่อมรับรู้และอนุโมทนาได้เอง โดยไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากเชิญเลยค่ะ
ความรู้สึกที่ว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จึงเป็นผลมาจากคุณภาพจิตของเราเองเป็นสำคัญ
ถูกต้องค่ะ
เป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลและเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตมากๆเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังอยากจะลองถามในมุมของคนที่ยังมีความหวังอยู่นะครับว่า แล้วถ้าถ้าเรายังคาดหวังว่าเทวดาจะลงมาจริงๆ เราคาดหวังอะไรจากท่านกันแน่ ท่านจะมอบโชคลาภบันดาลให้เราร่ำรวย หรือทำให้เราพ้นทุกข์แทนเราได้จริง ๆ หรือไม่ครับ
นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากในการทำความเข้าใจคำสอนของพระพุทธศาสนาค่ะ พระพุทธพจน์ย้ำเสมอว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็เป็นได้เพียงผู้ชี้ทาง
อัคคาตาโรตถาคตา
ใช่ค่ะ พระองค์ไม่สามารถอุ้มใครไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ไม่มีใครพ้นทุกข์แทนใครได้ เรื่องนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับหลักการที่แข็งแรงที่สุดหลักหนึ่งคือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหรืออัตตาหิอัตโนนาโถ
จากอัตถิปสูตร
ใช่ค่ะ ที่ตรัสว่า เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ
การหวังพึ่งพาสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ จึงสวนทางกับแก่นคำสอนนี้โดยตรงเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะถ้าการพ้นทุกข์เกิดจากการร้องขอได้ โลกนี้ก็คงไม่มีความทุกข์แล้ว และคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องอริยสัจสี่ก็คงไม่จำเป็นอีกต่อไป
มีเบาะแสหรือพระสูตรไหนอีกไหมครับ ที่แสดงให้เห็นการเปลี่ยนมุมมองจากการพึ่งพาสิ่งภายนอก มาสู่การพึ่งพาการกระทำของตนเองอย่างชัดเจน
มีพระสูตรหนึ่งที่ดิฉันชอบมาก และเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเรื่องนี้ คือสิงคาลกสูตรค่ะ
สิงคาลกสูตร
ค่ะ ในพระสูตรนี้ พระพุทธเจ้าทรงพบชายหนุ่มชื่อสิงคาลกมานพที่กำลังทำพิธีไหว้ทิศทั้งหกในตอนเช้า ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมที่เชื่อว่าเป็นการบูชาเทวดาในทิศต่างๆ เพื่อความสวัสดีมงคล
อ่าผมเคยได้ยินเรื่องนี้ครับ คล้ายๆ กับความเชื่อเรื่องเจ้าที่เจ้าทางหรือเทพประจำทิศในวัฒนธรรมอื่น ๆ และพระพุทธเจ้าทรงทำยังไงครับ พระองค์ทรงห้ามไม่ให้เขาทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทรงห้ามค่ะ แต่ทรงพลิกความหมายของการกระทำนั้นให้ลึกซึ้งและเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง
พลิกความหมาย
ใช่ค่ะ พระองค์ทรงเปลี่ยนทิศทั้งหกที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นบุคคลจริง ๆ ที่จับต้องได้ในชีวิตของเรา
น่าสนใจมากครับ แล้วพระองค์ทรงสอนให้เปลี่ยนยังไงครับ
พระองค์ตรัสว่าการไหว้ทิศที่แท้จริงในอริยวินัย หรือในคำสอนของพระองค์ คือการทำหน้าที่ของเราต่อบุคคลรอบข้างให้สมบูรณ์
ครับ
โดยเปรียบเทียบว่า ทิศเบื้องหน้าก็คือบิดามารดาที่เราต้องดูแลเลี้ยงดูท่าน ทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ที่เราต้องให้ความเคารพเชื่อฟัง ทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยาที่ต้องเลี้ยงดูไม่นอกใจ
ครับ
ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหายที่ต้องซื่อสัตย์จริงใจ ทิศเบื้องต่ำคือคนรับใช้หรือลูกจ้าง ที่ต้องดูแลตามกำลัง และทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ผู้ทรงศีลที่เราต้องบำรุงท่านด้วยความเคารพ
โห นี่คือการปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ เป็นการเปลี่ยนจากพิธีกรรมภายนอกที่หวังผลจากสิ่งลี้ลับ มาสู่ความรับผิดชอบเชิงจริยธรรมที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่เลยค่ะ
เป็นการปลุกใจที่รู้หน้าที่ให้ตื่นขึ้น ไม่ใช่ใจที่หวังการช่วยเหลือจากใครก็ไม่รู้ นี่คือการปฏิบัติบูชาที่แท้จริงในพุทธศาสนาเลย
คือคนในชีวิตของเรานี่แหละค่ะ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันทำให้เห็นว่าธรรมะไม่ใช่เรื่องบนฟ้า แต่เป็นเรื่องบนดิน เป็นเรื่องที่เราต้องทำในทุกๆวัน เมื่อเราเข้าใจมาถึงจุดนี้แล้วว่า เป้าหมายไม่ใช่การอ้อนวอน แต่คือการพัฒนาตนเอง แล้วเป้าหมายสูงสุดของการสวดมนต์ ฟังธรรม หรือการปฏิบัติทั้งหมดนี้คืออะไรครับ
เป้าหมายสูงสุดก็คือการละความเห็นผิดหรือทิฏฐิ ละความงมงายและการหลงยึดติดว่าความหลุดพ้นจะมาจากสิ่งภายนอกค่ะ
ครับ
ซึ่งก้าวแรกที่สำคัญมากบนเส้นทางนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็คือการบรรลุเป็นพระโสดาบัน
โสดาบัน พอพูดคำนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวมาก เป็นเรื่องของพระอริยเจ้าที่ลี้ลับ แต่จากที่เราคุยกันมาเหมือนว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ พระโสดาบันไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่คือการที่ปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยแหละ ได้เห็นความจริงบางอย่าง ด้วยปัญญาของตนเอง จนเกิดความเข้าใจที่มั่นคงไม่ย้อนกลับไปสู่ความเชื่อแบบเดิมๆอีก
อ๋อ
คือการละสังโยชน์หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดใจได้สามประการแรกค่ะ
แล้วสามประการนั้นมีอะไรบ้างครับ และมันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราคุยกันอยู่อย่างไร
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ สังโยชน์สามข้อแรกที่พระโสดาบันละได้คือ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ คือความเห็นผิดว่ากายใจนี้เป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง สอง วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในคุณของพระรัตนตรัยอย่างสิ้นเชิง และข้อที่สามซึ่งสำคัญกับเรื่องของเราในวันนี้มาก คือศีลพัตตปรามาส
ศีลพัตตปรามาส
ค่ะ คือความเชื่อว่าความบริสุทธิ์หลุดพ้นจะเกิดได้ด้วยศีลและพรตแบบงมงาย หรือด้วยพิธีกรรมภายนอก โดยปราศจากความเข้าใจที่ถูกต้อง
ชัดเลยครับ การสวดอ้อนวอนให้เทวดามาช่วยดลบันดาลโดยที่เราไม่สร้างเหตุปัจจัยที่ดีด้วยตัวเอง ก็อาจจะจัดอยู่ในข้อที่สามนี้ได้เต็มๆเลย คือการยึดมั่นในพิธีกรรมโดยปราศจากปัญญา
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายของการปฏิบัติธรรมทั้งหมด จึงเป็นการยกระดับจิตใจให้พ้นจากความยึดติดเหล่านี้ เพราะทุกอย่างในธรรมวินัยนี้เป็นไปตามหลักการที่เป็นสากลและไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ก็คือหลัก
หลักเหตุปัจจัยหรือปฏิจจสมุปบาท ที่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ทุกข์เกิดจากเหตุ การจะดับทุกข์ก็ต้องดับที่เหตุ นิพพานไม่ได้เกิดจากการอัญเชิญ แต่เกิดจากการดับเหตุแห่งทุกข์ในใจของเราเอง นี่คือกฎธรรมชาติที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาค่ะ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่พันปี ก็ไม่มีใครสามารถข้ามกฎแห่งเหตุและผลนี้ไปได้ พอจะสรุปการสืบสวนของเราในวันนี้ได้ไหมครับว่า เราค้นพบอะไรบ้าง
ได้แน่นอนค่ะ จากการสำรวจหลักฐานในพระไตรปิฎกเราพบว่าเทวดาอาจมีอยู่จริง แต่ท่านปรากฏในฐานะผู้แสวงหาธรรม
ครับ
และสิ่งที่ดึงดูดท่านคือคุณธรรมภายในใจของผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่เสียงสวดอ้อนวอนจากภายนอก ดังนั้น อิสรภาพจากความทุกข์จึงไม่มีใครมอบให้เราได้
บางทีบทสวดที่เราสวดกันอยู่ อาจไม่ได้เรียกใครจากเบื้องบนให้ลงมา แต่กำลังเรียกสติของเราเอง ให้กลับมาอยู่กับชีวิตในปัจจุบันขณะกำลังเรียกคุณธรรมในใจเราให้ตื่นขึ้นมาทำงาน
เป็นการสรุปที่งดงามมากค่ะ
ผมอยากจะชวนผู้ฟังทุกท่านลองถามใจตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราสวดเพื่ออะไร เพื่อขอหรือเพื่อเข้าใจ
และสำหรับคำถามสำคัญที่ว่า ถ้าเราไม่รู้หรือไม่สนใจเรื่องนี้ ชีวิตในฐานะชาวพุทธจะเป็นอะไรไหม ดิฉันคิดว่าคำตอบก็คือ การเข้าใจความหมายที่แท้จริงนี้ จะช่วยยกระดับการปฏิบัติของเรา
อืม
จากศรัทธาที่อาจปนเปื้อนด้วยความหวังและความกลัว ไปสู่ศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา ซึ่งเป็นหัวใจของคำสอนค่ะ มันคือการเปลี่ยนสถานะของเรา จากการเป็นผู้ขอที่รอคอยโชคชะตา มาเป็นผู้สร้างเหตุแห่งความสุข และความเจริญด้วยตนเองอย่างสง่างาม
เป็นการยกระดับความเชื่อให้สูงขึ้น ไม่ใช่การทำลายความเชื่อเดิมๆนะครับ ก่อนจะลาไปในวันนี้ ผมขอนำพุทธพจน์จากอัตตทิปสูตรที่เราได้พูดถึงกันไป มาฝากไว้เพื่อการใคร่ครวญอีกครั้งครับ
ค่ะ
อัตตทีปาวิหาระทะ อัตตสรณา อนัญญสรณา ธรรมทีปา ธรรมสรณา อนัญญสรณา เธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่มีสิ่งอื่นเป็นสรณะเถิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ